อี้ฉี่ชี่ ท่องจีนไปด้วยกัน วันนี้เราจะนำท่านไป คุนหมิง ต้าหลี่ ลี่เจียง ลุยกันเลยครับ เนื่องจากว่าการเดินทางจากคุนหมิงไปต้าหลี่ ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่านะครับ ทริปนี้ของเราจึงเดินทางจากคุนหมิง มาพักก่อนนะครับที่เมืองเสียงหยิน และนี่คือบรรยากาศของจุดแวะพักนะครับ ก่อนถึงเมืองเสียงหยินนะครับ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่านะครับ ก็มาถึงเมืองเสียงหยินแล้วครับ ถึงแม้เมืองนี้นะครับจะเป็นเมืองที่เป็นทางผ่านนะครับ แต่ว่าโรงแรมนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ และนี่คือรายอาหารเช้านะครับ เราก็เติมพลังก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองต้าหลี่ครับ แล้วเราก็มาถึงเลยนะครับ ต้าหลี่ครับ สำหรับต้าหลี่นะครับ ก็เป็นเมืองโบราณทางตะวันตก ห่างจากคุนหมิงประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร มีกำแพงล้อมรอบ และเป็นหนึ่งในเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีนครับ และด้วยความสูง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ อากาศที่นี่จึงเย็นสบายตลอดทั้งปีครับ เมืองโบราณต้าหลี่ได้สร้างขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อน แต่ก็ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์และก็สวยงามด้วยนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่บนป้อมนะครับ
哎，往里面走哈，今天女士来到五八楼免费参观百家姓文创馆了。
คนเยอะมาก
哎，往里面走啊，我们帅哥美女们还是要参观，往里面走啊。百家姓文创馆可以调。
นี่เรากำลังจะลงนะครับ ทางลงนะครับ ดูซิว่าทางลงมีอะไรบ้าง พอลงมานะครับ อ่า กลายเป็นขายของซิลเนียนะครับ ของที่ระลึก ครับ ขายผลไม้ชั่งกิโล เก้าจุดแปด หยวน สองร้อยห้าสิบ กรัม ชั่งออกมาล้มละลายได้นะครับ ทำดูน่ากินมากเลย อันนี้เป็น ชานะครับ ดอกไม้
新店开业，新店直销，买三送一，免费品尝。玫瑰新店开业
这个是茶吗？อ๋อ花茶花茶อ๋อเขาเรียกว่า ชา ดอกไม้นะครับ 花茶
新店开业，新店直销，买三送一，免费品尝。玫瑰
เคยกินละหอมดี ร้านกาแฟนะครับที่ต้าหลี่ บรรยากาศดีเหลือเกิน
และนี่ก็เป็นโซนเมล็ดกาแฟนะครับของยูนานะครับ รสชาติก็โอเคนะครับ แต่ว่ารู้สึกแพงไปนิดนึง ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนออกจากเมืองต้าหลี่นะครับ
在这红江古城，成为我一生最难舍的人。陪你坐在屋檐下，看细雨纷纷，相偎相依，清晨到黄昏。与你相守在这红江古城，从此我就是最幸福的人。伴你细数年轮，直到满脸皱纹。
แล้วเราก็มาถึงเมืองลี่เจียงแล้วนะครับ และนี่คือทางเข้าสระน้ำมังกรดำนะครับ หรือภาษาจีนเรียกว่าเฮยหลงฐาน จุดนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่สามารถเห็นภูเขามังกรหยกได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าวันนี้ฟ้าปิดนะครับ เมฆเยอะมากมองไม่เห็นอะไรเลยครับ และนี่คือบรรยากาศเมืองโบราณลี่เจียง หรือภาษาจีนเรียกว่าลี่เจียงกู่เฉิง เมืองโบราณลี่เจียงนะครับก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า แปดร้อย ปีครับ และก็ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะครับจากองค์กรยูเนสโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ เมืองโบราณแห่งนี้นะครับไม่มีกำแพงล้อมรอบนะครับ แต่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและลำธารนะครับ โดยถนนทุกสายของเมืองโบราณลี่เจียงนะครับ จะมาบรรจบกันที่ตลาดสี่เหลี่ยม หรือภาษาจีนเรียกว่าซื่อฝั่งเจียครับ
让我有，让我甘心为了你付出。请你给我多一点点时间，多一点点温柔，不要一切都带走，就请你给我多一点点空间，多一点点问候，不要让我如此难受。
滴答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 ，时针它不停在转动。滴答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 ，小雨它拍打着水花。滴答哩答哩答哩答，
และนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของลี่เจียงนะครับ
塔，滴答哩答哩答哩答。
给我再去相信的勇气，哦，越过谎言去拥抱你。每当我找不到存在的意义，每当我迷失在黑夜里。
สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาลี่เจียงนะครับ แนะนำว่าต้องมาให้ได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศเขาสวยจริงๆครับ และนี่ก็คือโรงแรมที่พักในลี่เจียงคืนนี้นะครับ พรุ่งนี้ลุยกันต่อนะครับ วันนี้เราก็ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ เพื่อเข้าอุทยานนะครับ และนี่ก็คือกระเช้านะครับที่กำลังพาพวกเรานะครับ เดินทางสู่เขามังกรหยกนะครับสำหรับภูเขามังกรหยกนะครับ หรือภาษาจีนที่เรียกกันว่า ยี่หลงเสี่ยซัน เป็นเทือกเขาขนาดเล็กนะครับ ที่อยู่ใกล้กับเมืองลี่เจียง ที่อยู่ในมณฑลยูนาน และมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก เมตรครับ แต่วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปจุดชมวิวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สี่พันหกร้อยแปดสิบ เมตรครับ บนยอดเขานะครับก็มีออกซิเจนค่อนข้างเบาบางนะครับ ก็แนะนำว่าให้พกติดออกซิเจนกระป๋องขึ้นมาด้วยนะครับ
วันนี้ลมแรงมากครับ
หลังจากชมวิวด้านบนแล้วนะครับ เราก็ลงกระเช้ามานะครับ แล้วเดินทางต่อไปชมหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินครับ โดยการเดินทางไปในอุทยานนะครับ ก็จะใช้รถของทางอุทยานเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็มาถึงหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินแล้วครับสำหรับหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินนะครับ หรือภาษาจีนเรียกว่าไปสุยเหอ ที่ได้ถูกเรียกว่าหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อมองจากด้านบนนะครับ จะเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวสีน้ำเงินที่อยู่ในหุบเขาเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่คู่รักนะครับ ก็นิยมมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับ
ถ้าใครต้องการถ่ายรูปกับจามรีนะครับ ตัวเป็นๆนี่เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ห้าสิบหยวน ห้าสิบหยวนเลย ขึ้นไปขี่นะ ขึ้นไปขี่
หลังจากนั้นนะครับเราก็มาชมการแสดงของ ลี่เจียง Impression นะครับกำกับโดยจางอี้หมูนะครับ โดยบรรยากาศ background ด้านหลังจะเป็นภูเขามังกรหยกครับ ฉากสุดอลังการจริงครับ เนื้อหาของการแสดงก็จะเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับของ ชนพื้นเมืองนะครับหลังจากชมการแสดงเสร็จนะครับ ก็เดินทางสู่ หมู่บ้านน้ำหยกครับ หรือภาษาจีนเรียกว่า ยี่สุยจ้าย ภายในอุทยานเล็กๆแห่งนี้นะครับ ก็จะมีวัดลามะเก่าแก่อยู่ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามความเชื่อของชาวนาซีนะครับ และเหนือน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือเทพเจ้าสีทองที่ปกปักรักษาธรรมชาตินะครับ ให้อุดมสมบูรณ์ครับ และน้ำที่ท่านเห็นใสๆอย่างนี้นะครับ ก็คือน้ำที่ไหลมาจากภูเขามังกรหยกนะครับ และนี่ก็คือภัตตาคารอาหารพื้นเมืองของคุนหมิงนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของถนนคนเดินของคุนหมิงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ